สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ชวนชมรถครอบครัว เน้นประหยัดสักหนึ่งคันนะครับ คันนี้ Toyota Avanza นะครับ รถปี สองพันสิบสอง เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ออโต้นะครับ ตัวนี้ตัว G ลองชมดูก่อนจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ คันนี้สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ ติดแก๊ส เอ็น จี วี นะครับ ถังแก๊สอยู่ใต้ท้องรถนะครับ ด้านหลัง ข้างหลังก็เก็บของได้นะครับ เดี๋ยวไปชมดู ลองชมดูก่อนนะครับ สวยถูกใจหรือเปล่านะครับ คันนี้ให้ผ่อนได้นะครับ ก็ประมาณ สี่พัน ประมาณ หก ปีนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบและความพร้อมแล้วนะครับ เน้นหารถไว้ใช้งานในครัวเรือน รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็นรถครอบครัวขนาดเล็ก ลองชมดูก่อนนะครับ เดินทางได้ใกล้ไกลสะดวกสบาย บรรทุกของใส่ของได้นะครับ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ลองชมดูก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นรถที่ค่อนข้างจะใช้งานง่ายครับ เป็นเครื่อง พันห้าร้อย ประหยัดน้ำมันนะครับ ถ้าใครไม่ใช้ เอ็น จี วี ก็ใช้แต่น้ำมันครับ ก็ไม่มีปัญหาหรอกครับ ถ้าไม่ชอบก็แค่ถอดออกแล้วก็เซตระบบใหม่เท่านั้นนะครับ ลองชมดูจะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ เบาะหลังมีนั่งนะครับ มีแอร์แบบนี้นะครับ เย็นทั่วถึงแน่นอนนะครับ รถขนาดเล็กนะครับ ลองชมดูก่อนได้เลยนะครับ ถ้าสนใจจริงไปทดลองขับเจรจา โทรสอบถามไปก่อนก็ได้นะครับ รถอยู่แถวนนทบุรีตรงถนนสวนผักนะครับ ถ้าชอบเน้นให้โทรเจรจาสอบถามก็ได้เลยนะครับ ลองหาข้อมูลก็ได้ครับ ทรงนี้สวยนะครับ ในแฟนเพจ Facebook ของ Avanza นะครับ รับรองมีข้อมูลให้ท่านได้ศึกษาแน่นอนนะครับ สำหรับใครที่เน้นรถครอบครัวไว้ใช้งานเดินทางใกล้ไกลสะดวกสบาย รุ่นนี้ก็น่าสนใจครับ ลองศึกษาดูได้นะครับ เผื่อชอบอ่าไปดูตัวจริงได้เลยนะครับ ไปทดสอบทดลองขับได้เลย สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้ครับ เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไม่เคยชนครับ พาเพื่อนพาช่างไปเช็คได้เลยนะครับ ลองชมดูก่อนได้เลยนะครับ สวยถูกใจหรือไม่ เอาไปใช้งานได้หรือเปล่า ลองพิจารณาดูเลยนะครับ ตามความชอบและความพร้อมนะครับ ก็เน้นไว้ใช้งานก็ผ่อนชิวๆไปครับ สะดวกสบายขึ้นอยู่กับเครดิตแล้วครับ ใช้เครดิตก็ไม่ต้องออกเงินก็ได้ครับ ใช้ยาวๆ ลองชมดูนะครับ ถูกใจก็เน้นโทรเจรจาสอบถามกับคนขายเขาดูก่อนนะครับ ก็รุ่นนี้น่าสนใจครับ ยังใหม่อยู่ แล้วก็เป็นเครื่อง พันห้าร้อย นะครับ ประหยัดน้ำมัน ลองชมดูนะครับ ถ้าชอบโทรเลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและช่วยดูโฆษณาให้นะครับ กราบขอบพระคุณครับ